สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับรายการมอมอซ่าเกมทีวีกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม AQ กันนะครับ อันนี้นะครับตัวผม วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องสายอาชีพหลักนะครับ ว่าอาชีพไหนดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ในความคิดของผมนะครับ มีอาชีพนี้ครับ ดาบไนท์นะครับ ดี แล้วก็นักเวทนะครับ คือนักเวทเขาก็ดีนะครับ แล้ว ถ้า มีใครเนี่ย อยากได้ดาบนี้ หรือ ดาบนี้ และ ดาบนี้ บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกใต้คลิปด้านล่างกันเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วผมจะมาบอกที่อัพเวลเร็วขึ้นอีกนะฮะ นี่ครับ เข้ามาตรงนี้ แล้วตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ คุณเข้าไปใช่ไหมครับ คุณรอโหลดแป๊บนึงนะครับ พอดีคอมผมช้า คลิปแรกของผมเนี่ย channel ผมชื่อ มอสมอสซ่าเกม แล้วตัว R TV นะครับ อันนั้นมันเหมือนว่าจะถูกมันล็อกไปแล้วนะครับ ผมก็เลยทำอันใหม่ขึ้นมาเป็นมอมอซ่าเกมทีวีอันนะครับ มันจะไม่มีตัว R อ่ะฮะ เนี่ยครับมาแล้ว พอมาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตีกับพวกนี้ไปเลยนะครับ ถ้ามีเลเวลสูงๆอยู่ด้วย คุณก็ตีไปเลย โอเคฮะ ตีไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ตีมัน ถ้าเป็นเวล1ตีทีเวลก็อัพนะฮะ ก็ วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมมานะครับ ขอบคุณมากครับ